Kamu gatal, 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 bukankah kau sudah
น่ากลัวมาก จะไปเล่นงิ้วที่ไหนเนี่ย
terpunya?
ยอมรับเลยนะคะ บ่อยครั้ง เราเอง ก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกมากจนเกินไป ใครเคยเป็นแบบทรายบ้างไหมคะ เวลาที่เจอเรื่องราว สถานการณ์เหตุการณ์อะไร ที่เรารู้สึกสะเทือนหัวใจ ที่เรารู้สึกถึงความยากลำบาก รู้สึกถึงมันมากระทบกระเทือนชีวิตเรา เราก็จะเศร้า ตมต่อม นั่งโทษ ว่าทำไมเรื่องราวแบบนี้ ถึงจะต้องเจอกับฉัน นั่งโทษโชคชะตา นั่นคืออาการของคน ที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกค่ะ ทรายจะบอกหนึ่งวิธีนะคะ ให้เราหลุดพ้นจากการที่นั่งโทษ เศร้าตมต่อมกับชีวิตค่ะ เราลองไปดูผู้คนค่ะ ลองไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่นทรายมีเพื่อนเป็นนักธุรกิจระดับล้านหลักล้านขึ้นก็มีค่ะ หรือเป็นเพื่อนที่ไม่ได้มีอะไรเลยเหมือนกับทรายก็มี ทุกคนล้วนมีทุกข์ที่ไม่แตกต่างกัน บางคนที่มีฐานะค่ะ เขาก็ไม่มีคนที่ดีๆอยู่ข้างกาย ส่วนคนที่อาจจะมีฐานะ เขามีบ้านที่เขาพออยู่ได้ อยู่กับครอบครัวที่เขามีความสุข เขาก็สามารถมีความสุขได้ โดยที่เขาไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ